สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้จะมาอ่านนิทาน
วันนี้จะมาอ่านนิทาน
โอ้ยอยาก
อัพปั๊บ
อยากทำนี่ตัวอะไรลูก
เสือมั้ง
เสือมาร้องไง ก็ต่อไป นี่ตัวอะไร
สิงโต เราอ่านนิทานกัน
สิงโตร้องไง นี่ นิทานเกี่ยวกับ
พิจิ
อะไร
จุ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 
เอา
แต่ไม่ไปด้วย
เกี่ยวกับลิงกับเต่า
กับเกี่ยวกับลิงกับเต่า
นี่ลิงกับเต่าแต่นี่รู้สึกจะเกี่ยวกับ ตัวอะไรเนี่ย ว้าย นี่ตัวอะไร
แมว
แมวร้องไง
แมวแมว
แมวเหมือนปลาไหมเนี่ย อ่าแมวไหน
แมว
อืม อืม อุ้ย ว่าหมอตัวนี้นะ
ตัวนี้น่าเครียด
อืม เออ เอาเอานี่นะ เอาน้องเบสไปด้วย น้องเบสมาแล้ว
ทำไมเบสไม่ได้
เออนี่ น้องเมย์
ไม่เห็นเบส เบสเป็นอะไรอ่ะ
เบสเป็นอะไร
น้องเบสเป็นใคร
เบสเป็นอะไร ไม่ ตัวอะไรเนี่ย นี่
แล้วจะถีบหนังสือมันหน่อย
มา อ่าน้องฟ้าเข้ามา น้องฟ้าร้องเพลงให้ฟังหน่อย
มันเป็นแบบ มันเป็นแบบเนี้ย ไม่หมาตัวนี้มันน่าเครียดอ่ะพ่อคำทำไม
น่าเครียด เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
จืด
ลอง
อือ
มีลิงอยู่ตัวหนึ่ง
ลิงลูกตัวหนึ่ง
รักเจ้าเต่ามาก
รักเจ้าเต่ามาก
ก็ได้ขอขี่หลัง
จะได้ขอขี่หลัง
ไปขึ้นต้นไม้
ไปขึ้นต้นไม้
น้ำมันท่วม
น้ำมันท่วม
เลยว่าปอมแปมแบม
น้ำมันแบบแบบ แล้วก็อันนี้
สวัสดีท่านผู้ฟังหน่อย
สวัสดีท่านผู้ฟังครับ